สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนาะครับ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ถือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนี่ก็มีฝนที่ปกคลุมอย่างถือว่าหนาแน่นเลยทีเดียวเนาะครับ แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงเช้าของมื้อเนาะครับที่ยังมี อ่า กลุ่มฝนเกิดขึ้นอยู่ แล้วก็เริ่มมีการสลายตัว อ่า ไปแล้วเนาะครับในบางส่วนเนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเนาะครับ นี่ก็เป็นแผนที่อากาศผิวพื้นของกรมอุตุนิยมวิทยาเนาะครับ ก็มีตัวแปรที่สำคัญก็คือลมในทิศใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้เนาะครับ ที่แห้งขึ้นในช่วงของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเนาะครับ คาดว่าสิแห้ง แห้งขึ้นแล้วก็นำความชื้นเข้ามาปกคลุมทางด้านของ อ่า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้อยู่เนาะครับ เฮ็ดให้ อ่า ในช่วงของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี่ก็คาดว่าสิมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่องอยู่เนาะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่ง อ่า ภาพถ่ายดาวเทียมเนาะครับ เป็นเมฆที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมา ก็พบว่าทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนี่ก็มีกลุ่มเมฆเนาะครับที่ก่อตัวขึ้นมาถือว่าหนาแน่นเนาะครับ แล้วก็มีการสลายตัวไปใน อ่า ระยะต่อมาเนาะครับ แล้วก็กลุ่มเมฆที่คาดว่าสิเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนาะครับ ก็สิเป็นกลุ่มทางด้านของทะเลจีนใต้เนาะครับ ซึ่งมีการก่อตัวอยู่เนาะครับ แล้วก็สิมีแนวโน้มเนาะครับที่สิเคลื่อนเข้ามาปกคลุมทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้อยู่เนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นเนาะครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนี่ก็พบว่ามีกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนาะครับ แล้วก็มีการสลายตัว อ่า ไปในระยะต่อมาเนาะครับ ก็คือทางด้านของจังหวัด อ่า เลย แล้วก็ขอนแก่น ชัยภูมิ รวมไปฮอด อ่า ฝั่งตะวันออกของภาคเนาะครับ ก็คือทางด้านจังหวัดนครพนมเนาะครับ ส่วนเรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดสกลนครนี่ก็สอดคล้องกับเรดาร์ขอนแก่นเนาะครับ ก็คือมีกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ แล้วก็มีเริ่มมีการสลายตัวไปเนาะครับ ทางด้านของจังหวัดนครพนมนั่นเองเนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง อ่า การพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเนาะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าก็ยังมีฝน อ่า หรือฝนฟ้าคะนองเนาะครับ ที่เกิดขึ้น ได้ อ่า อย่างต่อเนื่องอยู่เนาะครับ แล้วก็มีการกระจายตัวที่ถือว่าดีเลยทีเดียวเนาะครับ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดของมื้อเนาะครับ ก็ถือว่ามีแนวโน้มที่สิลดลงเนาะครับ ก็สิมีบางจังหวัดที่อยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนอยู่เนาะครับ แต่ว่าในหลายๆจังหวัดนี่ก็เริ่มอุณหภูมิเริ่มบ่อยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนแล้วเนาะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดของภาคในช่วงของมื้ออื่นเช้านี่ก็ถือว่ามีแนวโน้มที่สิลดลงไปเนาะครับ ลดลงจากเมื่อวานเนาะครับ การกระจายตัวของอุณหภูมิในรายจังหวัดเนาะครับ สำหรับในรายจังหวัดนี่ก็ถือว่าบริเวณทางด้านของจังหวัดมหาสารคาม กาฬสินธุ์ ชัยภูมิเนาะครับ ที่มีอุณหภูมิสูงกว่าบริเวณอื่นอยู่นะครับก็ยังคงมีเกณฑ์อากาศร้อนอยู่นะครับ ส่วนในจังหวัดอื่นๆนั่นก็ถือว่าบ่อุณหภูมิบ่ได้สูงอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนแล้วเนาะครับ อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งการพยากรณ์อากาศรายสัปดาห์นะครับ การพยากรณ์อากาศรายสัปดาห์ก็สิเน้นย้ำในช่วงแรกของสัปดาห์เนาะครับ วันที่สามสิบก็คือมื้อนี้นะครับสามสิบเมษายนจนฮอดมื้ออื่นก็คือวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี่ก็ยังมีฝนถือว่าหลายอยู่นะครับ โดยมีการกระจายตัวของฝนที่ถือว่าค่อนข้างที่สิดีเลยทีเดียวนะครับการกระจายฝนนี่ถือว่าหลายนะครับ ส่วนในช่วงวันที่สองนะครับจนฮอด วันที่ห้าพฤษภาคมเป็นช่วงที่ฝนสิน้อยลงนะครับแล้วก็อุณหภูมิก็สิลดลงนำนะครับเฮ็ดให้ อ่าทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนี้คลายความร้อนลงไปได้ หลายเติบเลยทีเดียวนะครับหลักการในช่วงวันที่หกพฤษภาคมก็สิมีอ่าฝนเพิ่มเข้ามานะครับแต่ว่าอ่าการกระจายตัวของฝนนั้นก็ถือว่ายังบ่ได้หลายส่ำอ่าในช่วงแรกของสัปดาห์นะครับ ส่วนการสะสมของฝุ่นละอองนี่ก็ถือว่า ยังบ่มีผลต่อสุขภาพนะครับผม นี่ก็คือโดยรวมของการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับในช่วงยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ยังสิเน้นที่ฝนหรือฝนฟ้าคะนองที่สิปกคลุมทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับการกระจายตัวถือว่า หลายเลยทีเดียวนะครับในช่วงของยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้า ส่วนในช่วงของรายสัปดาห์นะครับ ก็มีมื้อนี้นะครับสามสิบเมษายนกับมื้ออื่นนะครับที่มีฝนฟ้าคะนองอ่าปกคลุมได้หลายนะครับมีการกระจายตัวของฝนที่ดี ส่วนในช่วงวันที่สองพฤษภาคมจนฮอดห้าพฤษภาคมนะครับฝนสิลดลงไปหลายนะครับอาจสิมีฝนแค่บางพื้นที่เท่านั้นแล้วก็อุณหภูมิก็สิลดลงนำนะครับ และก็ในช่วงวันที่หกนี่ก็อาจสิมีฝนเข้ามาอีกรอบนึงนะครับแต่ว่าการกระจายตัวของฝนนี่ก็ยังบ่หลายนะครับนี่ก็คือโดยรวมของการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับก็ขอให้ประชาชน บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนี่ก็ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศ จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ตลอดช่วงตลอดสัปดาห์นะครับสำหรับในช่วงเช้าของวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้กับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน